สวัสดีครับ ผมเบสนะครับอีเบสเวฟนะครับผมจะมารีวิวจากคอร์สของอาจารย์โจ้นะครับ ก็คือของเพจ Jobot Invest ครับ ซึ่งในของเพจของอาจารย์โจ้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่มันดีมากๆคำว่าดีมากๆ คือ ผมรู้สึกว่าคนที่เรียนแรกๆอะครับ บางทีบางคนนะครับ อาจจะไม่รู้ว่าเรื่องเกี่ยวกับโค้ดเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับโค้ดเลย แต่เรายังสามารถที่จะเอามา adapt หรือเอามาพัฒนาเพื่อปรับปรุง แล้วก็เอามาเช็คระบบการเทรดของเราได้ด้วยนะ มาเช็คระบบการเทรดของเราว่าตอนนี้เราเทรดระบบนี้อยู่ แล้วถ้าเกิดสมมติเราเริ่มเขียนเป็นระดับหนึ่งนะครับ เราสามารถเอาระบบเทรดของเราอ่ะมาเขียนไปในระบบการเทรดที่เป็นบอทเพื่อเช็คอดีตหรือว่าเช็คปัจจุบันนะครับว่าณตอนนี้มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า แล้วสิ่งที่เราเทรดจริงๆอ่ะมันสามารถทำเงินได้จริงไหม ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่า มันสามารถส่งผลแล้วก็กราฟสวยงามอย่างสุดหรูเลยนะครับ ซึ่งบางทีถ้าเกิดสมมติเราปรับแบบ control ธรรมดานะครับ มันอาจจะสวยหรูจริง แต่เมื่อพอเราไปแบบ every tick หรือว่า real tick จริงๆอะครับ บางทีมันอาจจะไม่สวยหรูตามอย่างที่เราคิด ซึ่ง ในคอร์สเนี้ยครับทำให้ผมได้ มีหลักแล้วก็มีแนวคิดพิจารณาหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ การที่ผมบอกว่ามีหลักมีแนวคิดพิจารณาหลาย ๆ อย่าง ซึ่งก็คือมันสามารถทำให้ผมต่อยอดแล้วเอา เทคนิคของอาจารย์โจ้ที่มี Money Management ข้างใน ไม่ว่าจะเป็นทอยหัวทอยก้อยก็สามารถทำกำไรได้ ซึ่งถ้าเกิดสมมติยิ่งเรามีเทคนิคของเราอยู่แล้วอะครับ เราสามารถเอาเทคนิคเนี้ยมาทำให้วิธีการของเราอะซึ่งให้มันเป็นระบบที่ full เรียกว่าอะไรอะเหมือนปกติของเราจะเป็นแค่ระบบการเข้าการออกจุด stop loss จุด take profit แต่เนี้ยเราสามารถเอา money management เข้ามาใส่ได้เลย บางทีสิ่งที่เราคิดไม่ถึงอะแต่อย่างคอร์สเนี้ยมันมีทุกอย่างเลยครับ มีทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่คาดคิดและเราคิดไม่ถึงว่ามันจะสามารถทำได้ และมันจะสามารถส่งผลต่อให้วิธีการเทรดของเราพัฒนาไปได้ไกลไปได้อีกขั้นหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ผมอยากจะบอกว่าอาจารย์โจ้เขาเป็นคนที่ ไม่ปฏิเสธนักเรียนเลยนะครับ ไม่ว่าผมจะถามคำถามส่วนตัวผมนะ แรกๆผมถามคำถามแบบ พูดตรงๆเลยก็คือคำถามงงๆง่อยๆมากๆครับ แต่ว่าอาจารย์โจ้ก็ตอบทุกคำถามเลยนะครับ ตอบทุกคำถามจริงๆนะ ซึ่งตอบคำถามโดยที่ไม่มีการเอ็ดหรือไม่มีการ ทำท่าทีว่ารำคาญใดๆเลย แต่อาจารย์โจ้เขาจะให้คำแนะนำแล้วก็สอนให้เราไปทำเอง ให้เราโฟกัสว่าจุดเนี้ยเราพลาดจุดนี้นะ หรือจุดเนี้ยเราดูไม่ละเอียดพอ ฉะนั้นสิ่งที่ดีกว่าการทำให้คือการสอนครับ ซึ่งในคอร์สของอาจารย์โจ้ของโจบอทเนี่ยครับ เป็นสิ่งที่ผมว่าตอบโจทย์ทุกๆท่านแน่ๆครับ และสามารถทำกำไรที่ทุกท่านแน่ๆ ผมพูดตรงๆนะ แค่เอาตัวของอาจารย์โจ้มา adapt นิดเดียว ผมว่าก็ทำกำไรได้แล้ว ขอบคุณมากครับ
รู้สึกประทับใจมาก
คอร์สดีที่สุดแล้วครับ
คุ้มเกินคุ้มครับ
อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัส
อาจารย์โจบอทสร้าง EA มากสุดในโลก
คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ทำให้เราเห็นกระบวนการในการพัฒนา EA คือเริ่มต้นตั้งแต่การสร้างกลยุทธ์นำมา backtest แล้วก็ในการทำฟาร์มในอนาคต
จากความคิดที่เคยเทรดมือมาตลอดค่ะ ก็เปลี่ยน mindset ไปเลยว่าการเขียน EA เป็นทางรอดในตลาด
คอร์สสนุกมากครับผมได้สามารถทำกำไรได้จริงๆ พี่โจก็ทำให้ได้ความรู้แล้วก็ได้พบกับสิ่งใหม่ๆ มาก ๆ ที่เราคิดไม่ถึงเลยครับ
อาจารย์ดูเป็นกันเองมากครับ
สำหรับคนที่อยู่สายนี้นะครับแนะนำเลยนะครับการที่จะอยู่รอดในตลาด Forex นะครับและการที่จะใช้ EA อย่างทรงประสิทธิภาพ แนะนำให้มาเรียนที่นี่เลยนะครับเพราะมีเคล็ดลับที่คาดไม่ถึงนะครับผมเจอมาแล้วครับ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เทรด Forex อยู่แล้วเจอทางตันนะครับอยากให้ลองเปลี่ยน mindset ดูครับลองเข้ามาศึกษา
ถ้ามีโอกาสนะครับเข้ามาเรียนเวิร์กช็อปนี้
ก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะคะ